ขอบคุณครับ
นี่
อาจารย์ดาว
ได้แสดงความสามารถ
ไม่ถือว่าเป็นแดนเซอร์บ่ลูก
เป็นแดนเซอร์
เต้นไส้หรือเต้นยิ่ง
เต้นหญิงค่ะ
ไว้ เบื้องตาเบื้องตาได้ไหม
เต้นไส้หรือเต้นยิ่ง
เต้นยิ่ง
เต้นยิ่งครับ ไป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 ใส่วิกเต้นยิ่งคือเราล่ะคือแล้วไป ไป
เอาขอไม่ขอไม่ลูกน็อตน็อตเอาไม่ลูก
พ่อโจ
ไปบักนอดบักนอดไปไปเต้นไปไปเต้นยิ่งคือเราไปบักนอดไป
พ่อโจ อียังเน็บอยู่ทงสูงพ่อแม่
ฮะ
อ๋อหลังแล้ว
ไม่ ไม่ยังอ่ะ
เทชู มือที่ห้องพ่อ
เอาไปยัง
กลับมาแต่งหน้าลูกเดี๋ยวไม่ทันเปิดวง
นั่นบอก อันที่รถไปเหยียบมันบอก
ไม่ยัง
ต้องใส่วิกด้วยนะ
ระเบิดว่าเนี่ย
เอาเองเองมามาทำหน้าที่แทนพ่อหน่อยมา นักร้องใหม่
เฮ้ยเอาอีกแล้วปาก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 
นักร้องใหม่มาออดิชั่นมา
เอ๊ะ
วันนี้จะมอบหน้าที่ให้อุ้งอิงเป็นพิธีกร
ครับผมสวัสดีสวัสดีบอสก่อนนะครับผม
โอ้ยมึงก็รอเขาหัวหน้าวงไว้อยู่
รับเลยค่ะรับเลยรับเลย
ถามเขาก่อนเขาร้องเพลงเป็นไหม
เฮ้ยผู้ได้ปล่อยขึ้นมาปะ
เอา
ปกติรอกูหัวหน้าวงหัวหน้าว่ารับเด้
อีหลาเนี่ยล่ะบอกเพิ่นขึ้นมา
โอเค
เอาถาม
โอ้ยรับเลยค่ะไม่ต้องมารับล่ะ
ซื้อยังก็ลูก
ชื่อดิวครับ
ชื่อดิว
ดิว
ครับผมจากอำนาจเจริญครับ
หันหน้าไปทางพี่ลูกหันหน้าไปทางกล่องพี่
จากอำนาจเจริญครับผม
โอ้น้องดิวจากอุ๋งอิงมาทำหน้าที่ของหนู เป็นช่องอีลูกซุยเสียดยังไงเด้อเว้ย ไม่มันสงบสงเงียบได้ไหมลูกว่า กุลสตรีเนาะ ชื่ออะไรนะลูก
พ่อ
ชื่อดิวครับผมจากอำนาจเจริญครับ
ชื่อน้องดิว อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบแปดปีครับ
ฮะ
ฮะ
สิบแปดปีครับ
อายุอยู่ปีหนึ่ง อุ้ยอีกปีเดียวนึงอายุไม่เกี่ยว
สิผูกเซี่ยวติแม่จะสิผูกเซี่ยวติ
เป็นคนเป็นคนจังหวัดใดก่อน
เอา
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ครับผม
เอาหันหน้าใส่กล่องลูกหันหน้าใส่กล่องครับผม วันนี้หนูจะมาในเพลง
รับเลยรับเลย
เสียแฟนขึ้นฟังลำครับ
เสียแฟนขึ้นฟังลำ
โอเคทายได้
อุ้ยพ่อรับเลย
เขาว่าจะได้ห้องอยู่นี่ก็ได้
สั่งรับอย่างเดียว
โอ้เอาติ๊กก่อน
อุ้ย
กองลำเพลินดังแน่นแน่นแค้นจอ อยู่ทางใน อยู่ใส่นออำคา ยังรอหาจนแจ้ง แค่เครื่องใจยังลาข้ายังนอ บ่บอกพี่ หนีก็หนีอยู่นาน หนีก็หนีอยู่นานสิขึ้นบ้าน ผู้บ่มีโอ้ยแฟนอาย ขึ้นเนื้อจังใด หนอคน ใคร โอ้ ยโอ้ยนั่นละนา สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับผม โอ้ยคำนางคนเก่าแล้วบ่ยังแนวเก่ากำไปบ่ได้สักคำละนี้จอยปล่อยชายเฮ็ดคักหายคักหายคักคักคักหายอายังน้ำหามาฟังลำนำกันด้วยหลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจใครป่วยจังมันสวยจังมันสวยสวยที่นอเธอนี้ละนี้ซ้ำห่างชายทำลายรักเรามีหมดคนหนอคนบ่รู้ต้นกันเลยหักลบไปคบคนไม่เฉยทั้งที่ไม่เคยพิมพ์ใจกันสักทีแฟนหนีอยู่นานไทยบ้านเพิ่นซาว่าเฮากี่หายคนหายทั้งเจ็บทั้งเหม็นเป็นน้ำเมียงจังลานอายคำน้อยบ่เคยปล่อยผู้เขียนน้องเห็นหมีพี่ก็ยังรับได้สักแค่สิตัดย้อนให้มาสักอาจจะตัดย้อนให้ไก่หนีผู้นี้ไปนำผู้ใดห้องให้จนสั้นทั้งวันทั้งคืน ยืนแค่ทื่อแนวหน้าระลังละมือลาคาลอยปวดในหัวตกซ้ำตำต่อยและเย็นจอยอ่อนแหงโศกชะตาสาแล้วนอกกันแก่ผู้ตั้งกันกันแก่งหิวหัวอาปากนี้ไปกันคนนั้นสร้างเป็นกำเอ่ย เจ็บระบมช้ำตรมเหมือนคมมีดฟัน ผูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลย เหตุไฉนพอมาฟังลำนี้ไปเฉยๆ กลับเถิดหน้าไม่ว่าอะไรให้มันเหมือนเคย ถูกคนเย้ยใจหดหู หูตามืดมัว เสียหัวได้เสียใจยอมยอมบนหลอนแกนขอได้บ่อย่าเสียแฟนคนเดียวขอปางขอปางขายหน้าผู้คนซาจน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 ผู้จนจนทนงอแฟนนี่ขึ้นมาดีกันสาว่าเลยทางอายว่าเลยทางอาย
เยอะเยอะ
ขอบคุณครับ
กลับเลยจ้า
ช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อเปิดออดิชั่น ครับศิลปินหลายๆหม่อง
ผู้ใด
ครับผม
ผู้ใดบ่รับเดี๋ยวคอยรับไปได้ใจเว้ย
โอ
โอ้้ย
อ่ะขอให้โชคดีนะลูกครับผม
ได้รับ
อ่า
อ่ะ
พ่อโจ
เป็นช่วงที่เปิดออดิชั่น
พออีดอกนำสุก
พ่อโจรับเลยเด้อ
เออ
รับตัวบ่รับเลย
รับเดี๋ยวรอมันติดต่อกลับครับเดี๋ยวรอติดต่อ
รอบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
กลับ ครับ
เดี๋ยวเวอร์จะติดต่อกลับ
เออเดี๋ยว ไปแล้วตัวเองโอ้โห
อ่ะโอเคก็แล้ว
เอาพี่น้องที่อยู่
ไฟบังไฟโกยโสธรค่ะ
ครับภายรอบนอกครับวันนี้เรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับก็อย่าลืมครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าเลย
เข้าไปทาง เข้าไปทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเราปักหมุดบัญชีไว้แล้วนะครับปักหมุด
บังไฟโกยโสธรค่ะ
แมน
บัญชีไว้แล้วนะครับเอ่อโอนเงินเข้าบัญชีของพี่จอนนี่เลยนะครับเอ่องานนี้เอ่อเป็นงานพิเศษนะครับถือว่า
แม่ เป็นงานพิเศษ
สาวน้อยเพชรแพงตะลุยทุ่งนา
ครับผม
มือนี้นะครับขอบคุณนายไส้ที่ให้โอกาสขอบคุณยี่พ่อยี่แม่นะครับตั้งแต่เดินทางมาหอดมาถึงเอ่อให้การต้อนรับทีมงานเป็นอย่างดีเออขอบคุณหงไม่หงไหลเมื่อนี้โอ้พี่โอ้พี่โห
ครับผม แม่ ใต้ท้องรถใต้ท้องเรือ
ใส่ทองรถ
มา
ยโสธรบังไฟโก
ป้าดเสียงผู้ใดมาออดิชั่นไม่ทีนี่
มาใหม่ครับ
พอเมืองแตงโมหวานอร่อย
ป้าดผู้ใดล่ะ
ละมอนคนงามเบิ่งเรียบร้อยผาจิตโกที่โด่งดัง
รับบอบอล
และคิดถึงพี่ร้อยครั้งเศร้าคำละกำจี
ผู้ใดว่าได้ใส่ละนี่เสียงผู้ใดละนี่
เศร้าบอกสะก่อน
บ่รับบ่รับไปสิว่าชนะองค์หญิง
อย่าเฝ้าแรงผลิตข้าวหอมมะลิน้องคิดถึงบ่มีเว้นตกตอนเย็นเฮาบายบาย
โอ้คือเย็นครับแก
ธาตุพระอานนท์บนกับพี่ละชวนน้องเมืองลำชีไหว้พระธาตุก้องเขาน้อยยังจำได้แม่นบ่ลืมใจพาเสื่อมโอ้ยละนา
เสียงแม่
ถึงคนยโส ธรกลับถึงที่นอนสิเป็นบ้าป่วงห่วงเขา บุญบังไฟมาจีบเรา จากมาของเขาบ่เป็นอันกินอันนอน สวนพญาแทนเอ้ยบอกจากเคยกลางวันแสงแดดร้อนร้อน รักเกิดที่ยโสธรภาพยังติดตาคิดถึงทุกครานอนเด้อ ใจเลยพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมือใหม่ใจเลยพี่ชายทุกเมื่อเขาลือพี่ชายมือใหม่สัญญางานบุญบังไฟมาหักน้องแพงคนเดียวบอกแล้วเลี้ยวสาอื่นอีกใดจากมาไกลคิดถึงบ่แล้วนอนให้แล้วก็แม่นใจมอน คิดถึงคนยโสธรหลับตาลงนอนยังเจออยู่รู้ไหม ในชีวิตไม่ห่วงใคร นอกจากบิดามารดาแล้วยังมีพี่ น้องห่วงอีหลีคิดถึงคนยโส ธร จับซอนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดในปากจับซอนก็สดยังลุยสดแกงก็ยังเบิดในปากเมาดังละบ่มันคิดมากคิดถึงหนุ่มยโสธรลมตะมอนแทมแก้มของพี่ย่านบังไฟเฮาแลนทีลีทีลีว่าทีลีทีลีไปลงสอนอยู่ห่มบักขามเห็นคนงามงานบุญบังไฟอะไรอาวรณ์อยู่หลายมือ อยู่หลายมือ